สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของแพนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ เพื่อนเก่าทุกคนนะคะ หรือ FC เก่าทุกคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนช่องเล็กๆของแพนนะคะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคนนะคะ หรือ FC ใหม่ทุกคนนะคะ สู่ช่องเล็กๆของแพนเนาะก็ฝากช่องเล็กๆของแพนไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับน้องแมวนะคะที่ได้หายไปจากบ้านนะคะทุกคนซึ่งทำให้เจ้าของนะคะ หัวใจแทบแตกสลายเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนซึ่งในวันนี้นะก็ไม่ได้เป็นเรื่องของแพนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านของแพนนะคะที่มีน้องแมวนะคะ ทุกคนก็มีน้องแมวด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แล้วน้องแมว 1 ตัวเนี่ยก็คือได้หลุดหายไปจากบ้านนะคะ ทุกคนคือไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเพื่อนบ้านของแพนเนี่ยเขาเปิดประตูไว้หรือยังไงนะคะทำไมน้องแมวนะคะถึงสามารถออกไปจากบ้านได้นะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่น้องแมวเขาหายนะคะเขาก็ได้ตามหานะคะ ทุกคนและเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ก็ได้ช่วยกันออกตามหานะคะ ทุกคนซึ่งก็ผ่านไปวันแล้ววันเล่านะคะ ก็ไม่เจอน้องแมวนะคะ ทุกคนซึ่งเจ้าของนะคะก็เสียใจมากๆแล้วเพื่อนบ้านของแพนนะคะ ก็เสียใจแล้วก็แบบคือช้ำใจทุกคนเนาะแต่ก็คือเขาก็ยังตามหานะคะน้องแมวเนาะตอนดึกๆนะคะ ประมาณตี 2ตี 3นะคะในขณะที่แพนเนาะกำลังนอนหลับนะคะ แพนก็ได้ยินเสียงเขานะคะ ทุกคนมาตามหาน้องแมวของเขานะคะ น่าสงสารมากนะคะ ทุกคนแบบคือเขาก็เรียกชื่อแมวของเขาแล้วก็เขาก็ตามหานะคะ ทุกคนทุกคืนเลยนะคะ จนแพนกับแฟนแล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องช่วยเขาตามหาตอนกลางคืนบ้างละเพราะว่าสงสารเนาะอยากจะให้เขานะคะ เจอน้องแมวไวๆนะคะ ทุกคนซึ่ง เราก็เข้าใจเนาะอย่างของแพนเนี่ยแพนก็เลี้ยงน้องหมาไว้นะคะ ทุกคนคือเราก็ไม่ได้เลี้ยงน้องหมาไว้แค่เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะเขาก็เหมือนคนในครอบครัวนะคะ ทุกคนเนาะอย่างเพื่อนบ้านของแพนนะก็มีน้องแมวนะคะ ไว้เนาะเขาก็เลี้ยงเหมือนเป็นคนในครอบครัวนะคะ เมื่อตอนที่น้องแมวหายไปเนี่ยคือเขาก็เสียใจมากๆนะคะ ทุกคนจนเช้ามาอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งแพนนะคะก็ได้พาน้องหมาไปเดินเล่นนะคะเนาะก็ได้เจอกับเพื่อนบ้านคนนี้นะคะ ทุกคนซึ่งโรซี่กับราฟเนาะก็จะรู้จักเพื่อนบ้านคนนี้ดีเนาะพอเขาเจอเพื่อนบ้านคนนี้ปุ๊บเนี่ยโรซี่ก็คือทำเสียงแบบตื่นเต้นแล้วก็ร้องไห้เสียงดังเลยนะคะ จนเพื่อนบ้านเองก็พอเขาเห็นแพนกับน้องหมาเดินไปหานะเขาก็คือร้องไห้นะคะ ทุกคนเขาก็บอกแพนว่าเนี่ยน้องแมวเขาหายไปแล้วเขาก็ร้องไห้แล้วแพนก็แบบคือสงสารเพื่อนบ้านเนาะแพนเองก็ร้องไห้แพนก็กอดเขาเนาะก็ให้กำลังใจนะคะว่าไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เจอแพนก็พูดแบบนี้นะคะแพนก็บอกว่าเนี่ยแม่ของแฟนเนาะก็เอาน้องแมวของเขาเนี่ยก็หายไปนะคะ1เดือนนะคะ กลับมาเองนะคะแพนก็เชื่อว่าน้องแมวของคุณน่ะก็จะกลับมาเช่นกันแพนเป็นกำลังใจให้แล้วก็แพนกับคนในครอบครัวก็จะช่วยกันตามหาน้องแมวนะคะแพนก็กอดให้กำลังใจเขานะคะ ทุกคน น่าเศร้าใจมากๆก็คือตอนที่แพนเจอเขาใหม่ๆคือเขาร้องไห้เสียงดังมากนะคะทุกคนคือคนเพื่อนบ้านคนอื่นเนี่ยคือเขาออกมาดูนะคะว่าเป็นอะไรนะคะคือคนที่เขาแบบกำลังเสียใจแล้วเขาจะไม่สนใจว่าคือเขาจะไม่สนใจภายนอกจะเป็นยังไงคือเขาจะคือณตรงนั้นเนาะคือคนเสียใจใช่ไหมคะเขาจะไม่สนใจอย่างอื่นเลยนะคะซึ่งแพนก็สงสารแล้วก็อย่างที่แพนบอกเมื่อกี้แพนก็ร้องไห้ด้วยนะคะแพนก็กลับมาเล่าให้แฟนฟังเนาะว่าเนี่ยเรื่องมันเป็นแบบนี้นะคือแพนรู้สึกสงสารเพื่อนบ้านคนนี้มากๆอยากให้เขาเจอน้องแมวไวๆนะคะซึ่ง ตอนเย็นมานะคะประมาณน่าจะ 3-4 ทุ่มนะคะแพนกับแฟนเนาะก็ได้ออกไปบริเวณ รอบคอนโดนะคะแล้วก็แถวๆคอนโดนะคะก็เขาก็ เพื่อนบ้านของแพนเนี่ยคือตั้งแต่วันที่แมวของเขาหายนะเขาก็ได้ติดป้ายประกาศนะคะว่าใครเจอก็จะมีรางวัลให้นะคะก็คือเป็นจำนวนเงินนะคะ 1,000 เหรียญนะคะก็เท่ากับประมาณ 25,000 บาทนะคะทุกคนซึ่งเขาประกาศ จะให้รางวัลนี้ให้กับคนที่เจอน้องแมวนะคะเขาก็ประกาศใน Facebook อะไรด้วยนะคะรวมทั้งมีป้ายติดประกาศไปตามสถานที่ต่างๆนะคะทุกคนแล้วก็ตัวแพนเองกับแฟนก็ช่วยเขาหาตอนกลางคืนนะคะทุกคนซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะคะทุกคนคือตอนเช้านะคะตื่นมานะคะแพนกับแฟนก็ได้รับข่าวดีนะคะคือเขาก็เจอน้องแมวนะคะก็คือมีคนอื่นนะคะที่เห็นใน Facebook นะคะก็เห็นรูปภาพของน้องแมวที่เจ้าของเขาได้ประกาศไว้นะคะเนาะก็ เขาก็เลยโทรเรียกนะคะให้กับเพื่อนบ้านของแพนคนนี้เนาะก็ไปรับตัวน้องแมวนะคะซึ่งตอนแรกนะคะน้องแมวนะคะทุกคนก็กลัวเจ้าของมากกลัวทุกคนนะเขาก็หลบอยู่ใต้อาคารนะคะทุกคนไม่กล้าออกมานะคะจนเจ้าของต้องแบบล่อด้วยอาหารนะคะถึงจะออกมาเนาะแล้วก็สภาพนี่คือทุกคนน่าสงสารมากคือประจนภัยมาเนาะ10 วันเต็มๆนะคะทุกคนที่น้องแมวได้หายตัวไปนะคะซึ่งสถานที่ที่เขาเจอน้องแมวนะคะก็ห่างจากที่นี่ประมาณ 5-6 กิโลนะคะทุกคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าน้องแมวไปได้ไกลขนาดนี้ได้ยังไงนะคะคืออาจจะมีคนพบเห็นแล้วก็เอาไปด้วยหรือเปล่าหรือยังไงเราก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ที่แน่ก็คือก็รู้สึกยินดีแล้วก็ ดีใจกับเพื่อนบ้านคนนี้มากๆนะคะที่ได้เจอน้องแมวเนาะแล้วอีกวันแพนก็ไปหาเขานะคะแล้วแพนก็ได้แสดงความยินดีกับเขาที่เขาได้รับที่เขาได้น้องแมวกลับคืนมาในอ้อมอกของเขาอีกครั้งนะคะรวมทั้งแพนก็ถามเขาด้วยว่าอยากได้อาหารน้องแมวไหมนะคะซึ่งแพนก็เล่าให้ฟังเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ แพนอ่ะก็ได้รับอาหารน้องแมวตั้งแต่วันที่เขาเนี่ยเอาน้องแมวหายไปแล้วนะคะแต่แพนก็ไม่กล้าเอามาให้เขานะคะแพนก็เลยเก็บไว้เนาะเพราะว่าทุกคนถ้าเราเอาให้ตอนนั้นมันก็ไม่ใช่ เป็นเวลาที่ถูกต้องใช่ไหมคะคือคนน้องแมวกำลังหายแล้วเราเอาอาหารไปให้เขาใช่ไหมคะมันก็ต้องเจ็บช้ำอีกใช่ไหมคะแพนก็เลยรอให้เขาเจอน้องแมวก่อนนะคะและแพนก็เลยเอาอาหารไปให้เขาก็เหมือนกับว่าเป็นของขวัญต้อนรับน้องแมวกลับบ้านนี้ด้วยนะคะเพื่อนบ้านก็บอกนะว่าเธอคิดได้ถูกต้องเลยเพราะถ้าเธอเอามาให้ฉันวันที่แมวฉันหายไปฉันจะเสียใจ มากๆนะคะซึ่งแพนก็ยินดีกับเขานะคะ ถ้าใครนะคะที่ได้ดูคลิปของแพนก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือคลิปที่น้องโรซี่นะคะ ได้รับถุงของขวัญเนาะแล้วก็เขาก็เอาจมูกนะคะ เข้าไปในถุงของขวัญนะคะ ทุกคนก็คลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะ ซึ่งในถุงของขวัญนั้นก็จะมีทั้งอาหารน้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วก็ของเล่นด้วยนะคะ ซึ่งแพนก็เลยเอาอาหารน้องแมวเนี่ยไปให้กับเพื่อนบ้านคนนี้นะคะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะที่แพนประทับใจคือมีทั้งโศกเศร้าแล้วก็เสียใจร้องไห้ทุกคนแล้วก็ดีใจนะคะในเรื่องราวในวันนี้นะคะ ซึ่งก็ที่แพนเอามาฝากทุกคนเนี่ยก็คือจะให้ทุกคนเห็นว่าคือคนที่เขาเลี้ยงสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะคะ ทุกคนคือเขาก็รักจริงๆนะคะ ไม่ได้รักเพราะแค่เขาเป็นสัตว์เลี้ยงนะแต่ว่ารักเขาเหมือนคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าการที่เขาหายไปหรือว่าสูญเสียเขาไปนะคะ ทุกคนมันเจ็บช้ำมากๆนะคะ ซึ่งแพนก็รู้สึกดีใจกับเพื่อนบ้านคนนี้มากๆนะคะ ที่ได้รับน้องแมวกลับคืนในอ้อมอกนะคะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมและรับฟังจนจบนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของคนที่เป็นทาสน้องแมวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย